สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องโมมี่ คำคูณ ลำเพลิน OFFiCIAL นะคะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศภายในงานนะคะ ร้านค้าแล้วก็บริเวณด้านในค่ะ <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องย่างชมนะคะ ร้านค้าร้านแรก จะเป็นเนื้อย่างหมู เอ้ย เนื้อย่างหมูย่างนะคะ กำลังดังไฟพี่น้อง นี่ ขั้นตอนการทำนะ อันนี้ร้านน้ำปั่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านนั่น ก็จะเป็นผัดไทยนะคะ ส่วนมากแม่ค้ากำลังเริ่มตั้ง อันนี้ขายหยังแม่
ขายลูกชิ้นคือเก่า คือเมื่อวาน
ขายลูกชิ้นคือเมื่อเก่า คือเมื่อวาน เมื่อคืนก็ไปใช่ไหม
เมื่อคืนก็ไปจ้ะ
ขายดีบ่
บ่ปานใด ไฟดับ
บ่ปานใด <laughs> ไฟดับ มันไฟดับหลายเทื่อเนาะ
10 กว่าเทื่อแล้วนะ เสียดายยอด
ใช่ไหม พรุ่งนี้ไปไหมพรุ่งนี้
ไป
พรุ่งนี้ก็ไปอีก
เดินมันกว้างบ่ล่ะ บ้านมันกว้าง
จักคือกัน หนูพอได้เห็นสถานที่
แคบๆ เนาะ เพราะว่าบ้านนั้นมันทางเขาแคบ
โอเค ฝั่งหนูก็จะเป็นปลาหมึกย่างนะคะ อันนี้น่าเป็นซูชิหรือเปล่า มีก๋วยเตี๋ยว มีแมงทอด มีข้าวโพดอบเนย โอ้ ร้านค้ามื้อนี้ก็หลายคือกันนะคะพี่น้อง ร้านค้าหลากหลายมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกย่าง ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว อันนี้แมงทอดแอนด์ลูกชิ้นหม้อไฟนะคะ พาพี่น้องไปแบบซ่าๆ เนิบๆ นะคะ นี่ <coughs> ตอนนี้เป็นร้านเครื่องดื่ม ร้านเครื่องดื่มพวกน้ำอัดลมนะคะ ก็จะมีขายลูกชิ้น อุ้ย ไก่ป๊อป นี่ ไก่ป๊อป ไก่เขย่า เฟรนช์ฟรายนะคะ ทุกคน นี่ มีหลากหลาย มีหลากหลาย เขาไปคุยกันตี มาฮอดแล้ว <laughs> วันนี้ร้านค้าเยอะนะทุกคน นี่ก็จะเป็นอ้อมๆ แอมๆ ตรงนี้นะคะ นี่ นี่ มีแต่ร้านค้านะคะ ข้างในก็มีนะจ๊ะ ด้านในก็มีนะ อันนี้ก็ลูกชิ้นแพนด้านะคะ
ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะ ร้อนอยู่วะ
เสร็จยัง เสร็จยัง
แล้ว
เดี๋ยวออกมาแป๊บนึง
โอเคครับ
ก็เลยนั่งถามแม่ ขายยังเนี่ย <laughs> ฮะ เออ โอ้ ตัวน้อย บัตรละ 100 มื้อคืนก็ 100 มื้อนี้ก็ 100 เราสิมาลุ้นกันว่า วันนี้คนจะวิกแตกไหมนะคะ ว่าเมื่อคืนคนเยอะมาก อันนี้เรามีป้ายประกาศนะคะ แจ้งให้ทราบ ผู้ใดก่อเหตุก่อเรื่องนะคะ ต้องจ่ายค่าหมอลำนะคะ บ่สามารถสิ เขาเอิ้นหยังล่ะ ขัดขืนได้ <laughs> เพราะว่าทางเจ้าภาพเขามีป้ายขึ้นประกาศชัดเจนนะคะ ใครทำผิดก็คือต้องโดนนะจ๊ะ เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ด้านในก็มีร้านค้าเด้อ <coughs> ลูกชิ้นส้มตำยำสะเดอสะเดอ ได้อะไรกินคะป๋าเยิน ฮัลโหล <laughs> ได้หยังกินน่ะ ตำกล้วย โอ้ย คือถือสูงแท้ ไปกินกับไผล่ะ กินกับอันภรรยาบ่ อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะคะทุกคน ด้านนอกก็จะเป็นร้านค้า ด้านในก็จะมีร้านค้าประปรายนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นร้านเครื่องดื่มนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้พี่น้องก็มาปูสาดปูเสื่อเต็มหน้าฮ้านแล้วจ้า วันนี้เวทีของเราก็เสร็จไวนิดนึง เพราะว่ามันบ่ได้ไกลหน้างานกัน ห่างกันประมาณครึ่งกิโลพี่น้อง โอ้ บ่เป็นครึ่ง น่าจะประมาณชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงนิดๆ นี่แหละ FC FC อ้าว คือมีฮอดอัน เขาเอิ้นอิหยังคะ
ใกล้ หมู่ข้อยก็เลยอยากนำมาเบิ่งนะว่าจ้างแล้วนะ
ผ้าใบ มีฮอดอะ <laughs> ป๊าด สาดพื้นนี่คือสิมาเบิดหมู่บ้านเนาะ
ของเจ้าภาพ ของเจ้าภาพ
โอ้ ของเจ้าภาพบ่ ป๊าด
เจ้าภาพทั้งหมดเลยตรงนี้ครับ
บ่แม่นตากข้าวเพิ่งแล้วบ่เอา
พูน พูนของอันตำบลแขจ้างแล้ว แต่ว่า
เท่าไหร่คะแม่ จ้างแล้วนั่งหน้าเลย
จ้างแล้วนั่งหน้า จ้างวันที่ 15
15 เดือนไหนคะ
5 ธันวา
เดือนนี้ โอ้ย ปีนี้ใช่ไหม ปี 67 โอ้ 66
แต่ว่า 15 ธันวาไปจ้างอยู่ที่ว่า ไปจ้างอยู่ที่ว่าเพิ่นมาจับ
จับ อ๋อ ของศาลแม่ฮันนี่
วันนี้ก็เลยนั่นไง
15 ธันวานะแม่เนาะ เป็นงานอะไรคะ
เป็นงานทำบุญหาแบบว่า
เหมือนอุทิศส่วนกุศล อุทิศใช่ไหม ทำบุญ อ๋อ
ผู้ที่เพิ่นสร้างวัดสร้าง
เบิ่งฟรีบ่ หรือว่าเขามีอัน
นะ
เก็บบัตรมีหยังบ่
เก็บ 120
อ๋อ เก็บ 120 อ๋อ
เพิ่นฉลองพระใหญ่
เนี่ย 15 เจอกันอีก บ้านไหนนะแม่ 15 ที่ไหนนะ
ตำบลแค่
บ้านแค่ ตำบลแค่ จังหวัดใด
ฮะ
จังหวัดใด
นี่ใกล้ๆ กัน
จังหวัดศรีสะเกษ โอ้ นี่บอก
ใกล้ๆ กัน
แม่นบ่ หนูกับคนศรีสะเกษแต่หนูบ่ค่อย
บ้านแค่
แค่บ้านโนนนี่นะ ใกล้ๆ นี่นะ
ใกล้ๆ
โอ้ โนนแค่ไกลอ่ะ 15 เจอกันอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้อง นี่
ข้างหน้าละ
อยู่ข้างหน้าเลย เขียนป้ายไปเลย เบิ่งไทยเบิ่งกันนะ ไปจ้างตอนที่น้องอุ๋งอิ๋ง <laughs> น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มารำถวายเสียงที่ศาลแม่ฮันนี่นะคะ เพิ่นไปจ้างอยู่หั้นพี่น้องขา โอ้ เลิศแฮงเจ้าภาพ ยายใสโนนกลาง ห้ามย้ายเด้อ อบต. หมู่ 11 บ้านหนองจิก จิก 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 นะคะ <laughs> ห้ามย้ายเด้อ ห้ามย้ายค่ะ แดงพรรษา นั่น ที่ข้าใครอย่าแตะ อ้อ <laughs> แต่ละมื้อนี่บ่ได้เฮ็ดหยังนะพี่น้อง ต้องมาจอบอ่านป้าย <laughs> จอบอ่านป้ายสาดนะ กลุ่ม อสม. นี่ กลุ่ม อสม. ก็มา พี่เรนู หมู่ 11 ว่าซั่น นี่ไง ทีมงานบ้านแค่ เจ้าภาพวันที่ 15 15 ธันวาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ บ้านแค่นะคะ ตำบลแค่เนาะ จังหวัดศรีสะเกษนี่แหละพี่น้อง นี่ คุณแม่เพิ่นไปจ้างอัน มื้อที่อีหล่าเพิ่นมารำถวายอยู่ศาลแม่ฮันนี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเวทีเขาคือเสร็จเร็วแท้มื้อนี้ ป๊าด สุดยอดมากเลยนะคะ นี่ เวทีเสร็จเรียบร้อยนะคะ อุ๊ย ขออภัยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้างานนะคะ บรรยากาศอันคร่าวๆ นี่ค่ะ ก็สิเป็นบรรยากาศร้านค้า บรรยากาศปูสาดปูเสื่อนะคะ บรรยากาศร้านค้า พ่อค้าแม่ขายเพิ่นตั้งร้าน แล้วก็สิเป็นบรรยากาศเวที ตอนนี้คือเวทีเขาก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังติดตั้งไฟ บัดนี้ค่ำมาก็สิเหลือแต่เช็คเสียง แสงสีเสียงนะคะ ตอนนี้สาดไปแล้วเคิ่งสนามนะคะพี่น้อง พู้น พู้น ไปแล้ว สาดไปแล้วเคิ่งสนามนะคะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องโมมี่ คำคูณ ลำเพลิน OFFiCIAL สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแล้วจ้า อย่าลืมให้กำลังใจกันเด้อพี่น้อง โอเค